มหินทราสองหนึ่งสองเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแรงม้านะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้เตรียมรถแทรกเตอร์คันนี้ขึ้นรถขนส่งที่จะเอาไปส่งคุณลูกค้าที่หน้าบ้านนะ อุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์คันนี้ก็จะมีโรตารี่นะ แปดสิบ เซนหรือ หนึ่ง เมตรก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ติดเวทหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้คุณลูกค้าเนาะ คุณลูกค้าเรียกร้องมาว่าติดเวทหน้าให้หน่อยก็จัดไปครับอ่านะ ราคาตัวรถอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะท่านผู้ชม สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โปรโมชั่นของเราก็ ติดชุดกรงกันใบอ้อยนะครับ พร้อมหลังคาให้แล้วก็ติดเวทหน้าอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เรามาดูของแถมเพิ่มเติมเนาะ ของแถมก็จะมีเสื้อนะครับทำงาน สิบ ตัวนะ เสื้อแขนยาวนะ อ่า แล้วก็จะมีชุดกรองนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่า นะครับ ชุดกรองนะครับ ชุดกรองก็ จะอยู่ในลังตรงนี้นะครับ จะมีไส้กรองอากาศนะ ลูกนอกลูกในนะ ไส้กรองอากาศลูกนอกลูกใน แล้วก็ไส้กรองไฮดรอลิก กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่านะท่านผู้ชม โอ้โห หมดลังนี้เลยนะ อ่า ใช้ได้ยาวๆประมาณ สองถึงสาม ปีเลยล่ะนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถแทรกเตอร์มหินทรานะท่านผู้ชม นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ฝ่ายขายของเรานะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ มหินทราอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เรามีรถแทรกเตอร์มหินทรานะครับจำหน่ายหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่น ยี่สิบเจ็ด แรงม้าเนาะ เข้าร่องอ้อยเนาะ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเนาะ ขยับขึ้นมาเป็นรถนานะท่านผู้ชม นะครับ สามสิบหก แรงม้า สี่สิบ แรงม้านะ ราคาเดียวกันนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง สอง ชิ้นนะครับ รถอเนกประสงค์ ห้าสิบ แรงม้านะ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะ แถมชุดใบมีดดันดินหน้า หนึ่ง ชุดนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นรถไล่เนาะ หกสิบห้า แรงม้า เจ็ดสิบห้า แรงม้า นะครับ เก้าสิบสอง แรงม้าเนาะ หกสิบห้า แรงม้าก็ แปดแสนหกหมื่น บาท เจ็ดสิบห้า แรงม้าก็ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านผู้ชม แล้วก็ เก้าสิบสอง แรงม้าก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ เร็วๆนี้ก็จะมีตัวใหญ่เข้ามาเนาะ หนึ่งร้อยสาม แรงม้า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะ อ่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็พี่ใหญ่ของเรา หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าตู้แอร์นะ สองล้าน เอ้ย ไม่ใช่ สองล้าน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านผู้ชม นะครับ ตัวใหญ่เราแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงให้หนึ่งชิ้นนะ เป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ ตั้งแต่ตัว เจ็ดสิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะ อ่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปนะ ห้าสิบ แรงม้า หกสิบห้า แรงม้า เจ็ดสิบห้า แรงม้า เก้าสิบสอง แรงม้า แล้วก็ อ่า หนึ่งร้อยสาม แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะ แถมฟรีทันทีเลยอุปกรณ์ต่อพ่วง หนึ่ง ชิ้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถแทรกเตอร์มหินทราเนาะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ทีมงานมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ